พี่ไผ่ครับนายพี่บอลจะมารับผมไงครับ
อ่ะ มากันแล้วเหรอ เดี๋ยวพวกเธอไปกันก่อนเลยนะพี่ขอคุยธุระแป๊บนึง เดี๋ยวพี่ตามไปดูแลนะ
นี่แกมีหน้าดูอะไรเขาเหรอฮะฉันบอกแล้วว่าถ้ามีเงินเนี่ยให้รีบมาคืนฉัน จะได้ไม่เสียเวลามาทวงแกเนี่ย
โอ้พี่ชาย ใจเย็นนะพี่ เงินนะผมหามาคืนให้ได้อยู่แล้ว
พี่คะ นี่พวกเขามาทำอะไรกันที่นี่อ่ะ
มาทำอะไรกันเหรอ ฉันจะบอกเธอไว้นะว่าฉันมาทวงหนี้และอีกอย่างหนึ่งบริษัทเนี่ยเป็นของฉัน ถ้าพวกเธอมีอะไรก็ใส่หัวไปซะ
พี่ครับ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันนะพี่
พอดี พี่เอาเงินไปลงทุนกับโปรเจกต์หนึ่งไว้อะ แล้วพี่ก็โดนโกง พี่โดนยึดเงินไปหมดเลย ตอนเนี้ย พี่เป็นหนี้เป็นร้อยล้าน พี่กำลังจะล้มละลายแล้ว
พี่ไผ่ เรื่องเนี่ยขนาดนี้อ่ะ ทำไมพี่อ่ะไม่บอกพวกเราเลยล่ะครับพวกเราอ่ะ จะได้ช่วยแก้ไขปัญหาไงครับ
ฮัลโหลค่ะแม่ ฮะ บ้านเราซุดเหรอคะ ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูจะรีบไปนะคะ ไปกันเถอะคุณ
พี่หวาน พี่จะหนีกลับไปไหนอ่ะ
นี่ นายจะมาตะคอกใส่ฉันทำไมอะฮะ ปัญหาที่พี่ไผ่เจออยู่ตอนเนี้ย นายช่วยได้ไหม แล้วต่อไปเนี้ย ถ้าไม่มีธุระอะไรอะไม่ต้องติดต่อฉันมาอีก
คุณคะ เรากลับกันเถอะค่ะ
พวกเธอก็ล้ำลึกอดีตกันไปก่อนแล้วกัน ส่วนฉันเนี่ยจะขอขับรถคันนี้ไปก่อนนะ ที่เหลือรีบมาคืนล่ะ ไปเว้ย
หยุด วางของไว้ที่เดิม
เฮ้ย มึงมาสั่งพวกกูอ่ะ มึงมีเงินใช้แทนมาไงวะ
คุณคะ กลับกันเถอะค่ะ อย่าไปยุ่งกับพวกมันเลย
เขาติดเงินคุณเท่าไหร่
100 ล้าน แกมีปัญญาชดใช้แทนมันปะล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ปล่อย
พี่ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย โอ๊ย พี่เคยคิดถึงจิตใจฉันบ้างไหมคะ ถ้าเราให้เขาไปหมดเนี่ย เราจะลำบากแค่ไหน
ออฟ ไม่เป็นไรน้อง รีบพาเธอกลับไปเถอะ ไม่ว่ายังไงเราก็เป็นพี่น้องกันเหมือนเดิมนะ พี่ไม่โทษนายหรอก
หลังจากเนี้ยพี่ออฟคงไม่เรียกพี่ว่าพี่แล้วล่ะค่ะ กลับกันเถอะค่ะ
ผมบอกคุณแล้วใช่ไหมว่าเขาอ่ะคือพี่ชายของผมส่วนผมเนี่ยก็คือน้องชายของเขาถ้าผมไม่ได้เขาเนี่ย ก็คงไม่มีผมในวันนี้หรอก คุณเข้าใจใช่ไหมครับ เฮ้ย
นี่พี่ทำแบบนี้ทำไมเนี่ย
ในบัตรเนี่ยมีเงินอยู่30 ล้านบาท ส่วนที่เหลือเนี่ย ฉันจะหามาคืนนายภายในเดือนนี้
เดือนหนึ่งนานไปว่ะ ฉันให้เวลาแก1 อาทิตย์
พี่มันบ้าไปแล้ว หลังจากเนี้ยระวังจะเสียใจก็แล้วกัน
พี่ครับ ที่ผมได้ดีทุกวันนี้ก็เป็นเพราะว่าพี่คอย support ผม ไม่ว่าจะทุกข์หรือสุข ผมก็อยากอยู่ข้างพี่นะครับ นี่มันอะไรกันนะครับพี่
พี่นายไม่ได้ล้มละลายหรอก บริษัทมีแต่เจริญรุ่งเรืองขึ้นต่างหากล่ะ
ออฟ อย่าว่าพี่เลยนะ ตอนเนี้ยพี่กำลังจะเปิดบริษัทใหม่ ยังหาคนดูแลไม่ได้เลยอ่ะ นายก็รู้นี่ว่าพี่น้องเราเยอะอ่ะ เพราะแบบนี้ไง พี่ก็เลยต้องคิดบททดสอบนี้ขึ้นมา
โถพี่ผมตกใจหมดเลยอะ ผมก็นึกว่าบริษัทพี่เนี่ย จะเกิดอะไรขึ้นซะละ
ออฟ พี่จะบอกอะไรให้นะ คนเราจะเห็นธาตุแท้กันน่ะ ก็ตอนที่มีเงินหรือไม่มีเงินนี่แหละ นายอะ ผ่านบททดสอบพี่นะ เงินเนี้ย ถือว่าเป็นค่าแรงล่วงหน้าแล้วกัน ต่อไปต้องรบกวนด้วยนะ อ่ะ และนี่เอกสารของบริษัททั้งหมด
พี่ครับ ไม่ว่ายากดีมีจนเนี่ย ยังไงเราคือพี่น้องกันนะครับ
เก่งมาก